พี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่รวม คำถามจากพี่น้องอสสและอสมทั่วประเทศเลยนะครับ โดยเฉพาะท่านประธานประเทศ ประธานภาค และก็ประธานจังหวัดนะครับ ในที่ประชุมนะครับมีการสอบถามท่านผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ในเรื่องต่างๆน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับพี่น้องครับเรามาฟังรายละเอียดกันเลยนะครับมีประโยชน์กับพี่น้องอสมทุกคนเลยนะครับเชิญชมรับฟังครับ
นะครับ ครับในช่วงในช่วงท้ายนะครับเผื่อทางท่านประธานแล้วก็ทางอาจารย์เจี๊ยบจะมีอะไรฝากนะครับ
ขออนุญาตนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
พอดีว่าช่วงท้ายแล้วก็เลยกลัวไม่ได้ <laughs> เออก็ก็ตะกี้นั่งฟังท่านท่านที่ปรึกษาพูดนะคะ ก็ มีประเด็นเรื่องของการแสดงความยินดีกับอสมดีเด่นนะคะ ก็คิดว่าแต่ละปีอะค่ะ เราก็จะมีอสมดีเด่นระดับจังหวัด ระดับเขตระดับภาคระดับชาติที่ได้รับรางวัลนะคะ ก็เป็นรางวัลสูงสุดที่อสมเราของเราได้รับนะคะ แต่กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มหนึ่งอะค่ะที่ได้รับการ มีผลงานโดดเด่นนะคะ แต่ว่าอสมของเราเนี่ยล้านกว่าคนนะคะ ท่านก็จะมีอสมที่ปฏิบัติงานมาที่ส่วนหนึ่งนะคะ ที่เขาก็จะมีความภาคภูมิใจที่จะรอคอยวัน ยี่สิบ มีนาวันอาสาสมัครส่วนนี้นะคะ ซึ่ง ส่วนนี้เขาก็จะได้รับขวัญกำลังใจความภาคภูมิใจของเขาจากการได้รับเหรียญนะคะ เหรียญที่เขาปฏิบัติงานมา สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี ถึงวันนี้อาจจะมีถึง สี่สิบ ปีก็มีนะคะ ก็มีช่วงนี้ก็มีหลายๆจังหวัดนะคะ ก็สอบถามมาทางศูนย์สสมนะคะ ว่าเหรียญที่เคยกรมเคยมอบให้ สิบ ปี ยี่สิบ ปีอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้ยังมีอยู่ไหม แล้วเขาก็รอที่จะได้รับวันที่ ยี่สิบ มีนานะคะ ก็อยากจะฝากนะคะ ทางกรมนะคะ กับผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ ว่าเออเรื่องเหรียญค่ะ มันประมาณ สอง ปีหรือ สาม ปีแล้วนะคะ ที่เรายังไม่ได้ดำเนินการจัดหาเตรียมให้เขานะคะ ก็อยากจะฝากเรื่องนี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นขวัญกำลังใจของอสมก้อนใหญ่เลยนะคะ เอ่อ ล้านกว่าคนนะคะนะคะ ที่ที่เป็นสิ่งที่เขาภาคภูมิใจนะคะ ก็ก็ขอเรียนฝากไว้อะค่ะท่าน
เพราะว่าค่ะ เรายังมีอยู่เหมือนเดิมนะคะ ส่วนใหญ่เราจะให้จังหวัดเป็นเป็นคนเป็นคนทำถูกไหมคะแจ้งแจ้งมาที่ต้องแจ้งไปที่จังหวัด เพราะว่าดิฉันก็เห็นอยู่จริงๆแล้วปีที่แล้วดิฉันก็เห็นนะในพื้นที่ของดิฉันเนี่ยมีไอ้สิบปียี่สิบปีอะไรอ่ะก็ยังก็ยังมีรับกันอยู่นะคะนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไง
รับค่ะแต่ว่า แต่ว่ามันเป็นของเก่าที่เหลือค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีไม่มีการสนับสนุนจากกรมไปอะค่ะ
อ๋อมัน อ๋อ
ซึ่งบางจังหวัดก็จะไม่มีแล้วอะค่ะ ท่านก็ก็อยากยังรออยู่อะค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ได้รับข้อมูลจากอาจารย์เจี๊ยบว่าตอนนี้เราก็กำลังจัดทำให้อยู่แล้วเราก็จะส่งไปให้ค่ะอาจารย์ค่ะนะคะก็ยังไงเดี๋ยวหนูตามเรื่องให้อีกทีหนึ่งนะคะว่ารายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวอาทิตย์หน้า ฝากท่านหัวหน้าสมภพนะชี้แจงเรื่องนี้นิดนึงนะคะเพราะว่าดิฉันก็เข้าใจอะเวลาแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาก็จะมีห้าปีสิบปีอะไรเงี้ยทุกคนก็จะขึ้นไปรับอย่างภาคภูมิใจนะคะเอาไว้ยังไงคะน้องคะ
ครับผมขออนุญาตท่านประธานแล้วก็ที่ประชุมนะครับ อาจารย์ต้อยด้วยนะครับ ก็คือจากมติคณะกรรมการอสมกลางนะครับ เมื่อปีที่ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเมื่อปีหกสี่นะครับ เราก็มีมติให้ทางจังหวัดนะครับ เป็นผู้ดำเนินการจัดทำเข็มเชิดชูเกียรติให้กับอสมนะครับ ก็คือหมายถึงว่าให้แต่ละพื้นที่ในดำเนินการจะทำกันเองเลย
อ๋อหมายถึงว่าให้แต่ละพื้นที่จัดทำดำเนินการเองเลยใช่ไหมเป็นมติของคณะกรรมการกลางหกศูนย์เหรอ
นะครับ
ก็ก็แปลว่าตอนนี้กรมไม่มีการสนับสนุนให้ให้จังหวัดใช่ไหมคะให้จังหวัดจัดหาเองทั้งงบประมาณทั้งการจัดเหรียญด้วยใช่ไหมคะ
เออ สรุป สรุปสรุปแล้วตอนนี้กรมไม่ได้สนับสนุนจัดทำให้ใช่ไหมคะคือให้จังหวัดเป็นผู้ทำถูกไหมคะเข้าใจถูกไหมคะจะได้ชี้แจงพี่เขานะคะค่ะก็ได้ข้อมูลจากน้องมาว่าสรุปนะคะเป็นมติให้จังหวัดเป็นผู้จัดทำนะคะอาจารย์คะค่ะ
ค่ะ
ครับขออนุญาต
ค่ะถ้าถ้าชัดเจนอย่างนี้ก็รบกวนทำหนังสือถึงจังหวัดนะคะเพราะว่าทางสสมเองก็ต้องคอยตอบ
โอเค ค่ะค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอ่ออาจารย์เดี๋ยว
ค่ะค่ะ
ครับ
น้องเอาเอาหนังสือตรงนั้นนะทำมติถึงจังหวัดด้วยจังหวัดแต่ละจังหวัดจะได้จะได้ทราบนะคะพอทราบความชัดเจนแล้วนะเออแต่ละจังหวัดจะได้ไปดำเนินการเพราะดิฉันเข้าใจว่าอสมหลายๆจังหวัดเนี่ยอาจจะสถานการณ์โควิดหรืออะไรด้วยก็ได้ที่ผ่านมาปีสองปีเนี่ยจังหวัดคือเรื่องการมอบเข็มเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มอบให้หรือยังไงอันนั้นก็แล้วแต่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 จังหวัดนั้นๆนะคะแต่ว่าก็ยังยืนยันว่าคือเราเราให้จัดทำแต่ว่าให้ทางจังหวัดเป็นผู้จัดทำเพราะฉะนั้นเนี่ยขอหนังสือเนี่ยยืนยันไปไปให้ที่จังหวัดด้วยนะคะจังหวัดจะได้ดำเนินการในเรื่องนี้นะคะว่าเป็นมติของที่ประชุมกลางนะคะแล้วก็เอ่อส่งไปให้ทุกจังหวัดนะคะอสมพี่ๆอสมเขาจะได้ทวงแต่ละจังหวัดนั้นว่าเอ๊ะทำไมผ่านมาสองปีแล้วทำไมเข็มสิบยี่สิบปีสามสิบปีหายไปไหนสักทีหนึ่งยังไม่ได้รับมาเลยสองปีนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขออนุญาตขออนุญาตนะครับท่านประธานนะครับ
เชิญค่ะ
ครับขออนุญาตนะครับคืออยากให้ข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของเหรียญสิบปียี่สิบปีสามสิบปีนะครับผมผมเองเนี่ยได้นำเรียนกับท่านรองพานุวัฒน์ไปล่าสุดเนี่ยนะครับว่าอยากขอให้ทางกรมสปสเนี่ยได้ได้ทำเหรียญเชิดชูเกียรติให้กับพี่น้องอสมเหมือนเดิมนะครับในในเบื้องต้นเนี่ยนะครับที่ที่น้องได้คุยไว้ว่าใน มีการประชุมของทะเบียนบ้านกลางเนี่ยนะครับได้ มีความเห็นว่าให้แต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับไปจัดสรรทำเหรียญเชิดชูเกียรติให้กับอสมสิบปียี่สิบปีสามสิบปีเองนะครับแต่ทีนี้พอได้ลงไปพูดคุยกันแต่ละจังหวัดแล้วทางทางจังหวัดเนี่ยนะครับไม่มีงบประมาณในจะทำเรื่องนี้ให้นะครับผมก็เลย มาปรึกษากับท่านรองนะครับว่า ทางกรมน่าจะหางบประมาณมามาทำให้โดยที่เราไม่ต้อง เอ่อโยนภาระไปให้กับทางเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับตรงนี้แล้วก็ท่านรองพานุวัฒน์ก็รับปากแล้วนะครับเรื่องเรื่องตรงนี้ก็เดี๋ยวรอทวงถามหรือติดตามอีกครั้งต่อไปนะครับก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ ตกลงว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าให้รองพานุวัฒน์มาตอบก็ได้กันนะคะเรื่องนี้ในในเมื่อรองพานุวัฒน์รับเรื่องไปแล้วนะคะให้ให้ให้รองพานุวัฒน์มาตอบนะคะถึงได้ว่าทำไมบางจังหวัดมีบางจังหวัดยังไม่ได้รับเลยสองปีอะไรเงี้ยเข้าใจเข้าใจค่ะว่าเออบางจังหวัดเนี่ยก็งบประมาณอาจจะไม่มีไม่เพียงพอนะคะแต่ว่า คือสิ่งที่เออดิฉันมองเหมือนกับที่อสมทุกท่านคือเราเคยได้จากกรมไงคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยทุกคนคิดว่าเหรียญเนี่ยถ้ามาจากกรมเนี่ยความภาคภูมิใจเนี่ยความศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มันมีเยอะอันนี้จริงๆนะคะทุกคนก็จะมีความภาคภูมิใจในส่วนตรงนี้นะคะตกลงค่ะรับเรื่องนี้เดี๋ยวคุยกับท่านอธิบดีท่านรองพานุให้นะคะ <laughs> ว่าว่าที่รับปากกับท่านท่านประธานแล้วนะคะจำหลัดละหลายๆจังหวัดเนี่ยมีปัญหาอย่างเงี้ย แล้วทางกรมจะจัดให้ได้เหมือนเดิมไหมหรือเออจะจัดทำให้ได้เหมือนเดิมไหมหรือจะจะทำในลักษณะยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวไปว่ารายละเอียดฝากประเด็นนี้นะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าด้วยนะขอรายละเอียดนะอาทิตย์ไม่ใช่อาทิตย์หน้าอาทิตย์ถัดไปที่เราประชุมนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับท่านประธานครับอมรินทร์นิ่มนวลครับประธานอสมจังหวัดชลบุรีครับ
ค่ะ
ครับก่อนอื่นก็ต้อง
ไหนบอกไหนบอกจะถามเรื่องเงินต่อไงตอบไปให้แล้วนะไม่ยอมถามเลยพี่อมรินทร์
ครับครับ ครับ ครับก็ต้องขอบคุณนะฮะที่ คณะผู้บริหารนะฮะให้ความสำคัญกับชมรมอสมนะครับก็ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจไม่ว่าจะเป็นค่าเสี่ยงภัยก็ดี หรือการจัดงาน วันอสมแห่งชาติก็ดีนะครับในฐานะที่เป็นประธานภาคกลาง นะครับก็ขอเป็นตัวแทนขอบคุณคณะท่านผู้บริหารนะครับแม้กระทั่งรัฐบาลเองนะครับ ที่ให้ความสำคัญกับ ชมรมอสมนะฮะขอบคุณมากครับ
ค่ะ ใครมีอะไรอีกไหมคะ อาจารย์เจี๊ยบค่ะ
ค่ะ เรียนท่านประธานนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีทั้งอสมแล้วก็พี่เลี้ยงนะคะคือเจ้าหน้าที่สชจังหวัดทุกจังหวัดนะคะ ค่ะดิฉันวรารัตน์กิจพจน์นะคะ ก็ได้ติดตามนะคะ แล้วก็เข้าประชุมออนไลน์กับอสมเนี่ยต้องขอชื่นชมนะคะ ทั้งพี่เลี้ยงแล้วก็ทั้งตัวอสมนะคะที่ สนใจในการปฏิบัติงานในการที่จะสู้กับโควิดที่เป็นการระบาดนะคะ แล้วก็เป็นระลอกที่รุนแรง ถือว่า รุนแรงในเรื่องของการแพร่ระบาดเนี่ยนะคะเยอะแล้วก็ง่ายขึ้นตรงด้านนี้ ก็ขอนะคะเป็นกำลังใจและขอให้อสมกับพี่เลี้ยงเนี่ยนะสชเนี่ยต้องเป็นต้นแบบที่ดีนะคะในการที่จะสู้กับการ ป้องกันไม่ให้ตัวเองเนี่ยป่วยติดเชื้อ หรือให้สังคมที่รอบข้างหรือครอบครัวของเรานี่ติดเชื้อให้ได้นะคะ เน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะคะว่าความรู้ที่อสมมีน่ะเชื้อเนี่ยมันเหมือนเชื้อหวัดธรรมดานะขึ้นอยู่กับภูมิต้านทานของแต่ละคนนะขึ้นอยู่กับตัวเองเนี่ยนะคะมีมาตรการในการป้องกันนะคะใช้มาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เนี่ย นะคะตั้งแต่การใช้ใช้หน้ากากอนามัยเนี่ย อาจารย์เจ๊สังเกตดูนะคะว่าพวกเราเดินทางเนี่ยวันหนึ่งเราอาจจะใช้แค่แผ่นหนึ่งอะนะคะใช้เส้นหน้ากากอนามัยหนึ่งชิ้นอะทั้งวันอะแต่เราไม่นึกถึงว่าสภาพความเป็นจริงเนี่ยหนึ่งเราเจอเหงื่อนะคะไอจามหรืออะไรเงี้ยเราต้องเปลี่ยน นะคะเพราะฉะนั้นตรงด้านนี้เราอย่าเสียดายนะคะเราต้องเปลี่ยนเมื่อมันเปียกชุ่มหรือว่ามันสกปรกแล้วอย่างเงี้ยนะ เปลี่ยนตามสะดวกหรือตามตามภาวะจำเป็นตรงด้านนี้นะคะแอลกอฮอล์เนี่ยเราต้องใช้ฉีดพ่นล้างมือหรือที่สะดวกที่สุดอย่างเงี้ยนะคะมันต้องติดตัวตรงด้านนี้นะคะอาจารย์จะยังชื่นชมกับท่านเรวดีเลยว่าท่านเนี่ยติดนะคะแอลกอฮอล์ไว้สำหรับพ่นล้างมือตลอดแม้ขนาดขึ้นเวทีในวันที่ทำแถลงข่าวอสม ตรวจสุขภาพตรงด้านนั้นนะคิกออฟอ่ะท่านก็ยังยื่นตรงแอลกอฮอล์นี้ให้กับท่านที่ รัฐมนตรีเลย เพราะงั้นตรงด้านนี้มันต้องสร้างตัวเองอะฮะให้เกิดขึ้นตรงด้านนี้เป็นวิถีใหม่ ที่เราต้องมีอาวุธตรงด้านนี้ติดตัวตัวเอง ทราบว่าบางทีในพื้นที่รพสตหรือว่าแหล่งต่างๆเนี่ยนะคะเขาหาให้ท่านแล้ว เพียงแต่เราต้องปฏิบัติให้เป็นวิถีของเราวิถีชีวิตประจำวันนะคะ พร้อมทั้งดูเลยนะคะที่บ้านน่ะมีแอลกอฮอล์ฉีดไหม นะคะฉีดพ่นในที่ราวจับหรือว่าไอ้ลูกบิดประตูหรืออะไรที่เราใช้ประจำกันคนในบ้านน่ะพร้อมทั้งอากาศภายในบ้านเนี่ยนะต้องมีอากาศที่ถ่ายเท แสงแดดส่องถึง ถ้ารู้สึกมันอับมันชื้นเนี่ยก็ใช้แอลกอฮอล์ฉีดพ่นไปเลยนะคะแล้วก็ทิ้งระยะไว้ อันนี้ต้องทำให้มันอยู่ในวิถีชีวิตนะคะโควิดตรงด้านนี้ไม่รู้ระลอก โอไมครอนระลอกใหม่จะเป็นชื่ออะไรหรือระลอกต่อไปเป็นชื่ออะไรเพราะงั้นเราต้องอยู่กับมันให้ได้ เข้ากับวิถีชีวิตของเราให้ได้นะคะ ก็เชิญชวนให้อสมกับเจ้าหน้าที่นะต้องบอกกล่าวกับประชาชนในพื้นที่กับละแวกที่เราดูแลนะสิบห้าหลังคาเรือนหรืออะไรประมาณนี้ ให้เขายึดปฏิบัติตามในวิถีชีวิตให้เขานะคะถือเป็นการที่ว่าทำอย่างไม่อายแล้วก็ต้องถือปฏิบัติให้เป็นตัวอย่างนะคะทุกอย่าง แล้วอีกอันหนึ่งนะคะความรู้ที่เรามีบางทีเราลืมนะคะให้เราสืบค้นน่ะนะคะจาก Google เลยเขียนภาษาไทยไปเลยว่าการป้องกันโควิดมาตรการเคร่งครัดอะไรอย่างเงี้ยเขียนไปง่ายๆอ่ะเดี๋ยวเขาจะออกมาให้เราอ่านเอง นะคะยิ่งอสมอายุมากนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ทำงานเยอะเนี่ยบางทีเราจำไม่ได้หรอกไม่รู้จะพูดไงก็สืบค้นแล้วก็มันก็จะขึ้นมาให้เราอ่านเลยนะคะ อย่ากลัวที่จะทำเป็นประจำให้เขาเห็นนะคะอย่ากลัวที่จะบอกต่ออย่ากลัวที่จะบอกเขานะให้เขาทำถ้าเราไม่บอกแล้วคนที่เรารักเนี่ยค่อยๆหายไปจากการเจ็บป่วยนะคะหรืออาจจะต้องทำให้เขาเสียชีวิตอย่างง่ายๆอ่ะนะคะจากโรคที่ป้องกันได้ ถ้าเราคิดอย่างนี้นะคะเราก็จะต้องอ่าสนใจนะคะแล้วก็บอกเขาบ่อยๆบอกครั้งเดียวเขาอาจจะไม่ทำตาม บอกครั้งหลายๆครั้งด้วยความรักความห่วงใยนะคะ แล้วก็ความเป็นห่วงตรงด้านนี้จะทำให้เขาเนี่ยเข้าใจแล้วก็ทำตามคำแนะนำแล้วก็เข้ามาสู่ระบบของการเฝ้าระวังนะคะแล้วก็คัดกรองดูแล นะให้ตัวเองป้องกันจากการเป็นโควิดนะคะก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ ยึดมั่นในหลักการนะคะมาตรการการป้องกันทั้ง ยู พี ทั้ง ดี เอ็ม เอช ที ที นะคะตรงด้านนี้นะคะ เพราะเราถือว่ามันเป็นโรคประจำถิ่นแล้วทุกคนต้องอยู่กับมันนะคะไม่รู้ว่าจะเป็นระลอกใหม่ชื่ออะไรนะคะก็ต้องสู้ให้ได้แล้วก็อย่าเป็นโควิดนะคะหรือถ้าเราเป็นอยู่ในพื้นที่เสี่ยงหรือว่าอยู่กลุ่มเสี่ยงต้องกักตัวเองเลยนะคะ กักตัวเองนี่ถือว่าเป็นหน้าที่เลยว่าต่อไปเนี่ย ตรวจ เอ ที เค ก็ได้ไม่ตรวจได้ถ้าสงสัยเรามีอาการเนี่ยกักตัวเองให้ป้องกันไม่ติดเชื้อไม่ติดให้คนอื่นนะตรงด้านนี้เจ็ดวันสังเกตอาการอีกสามวันนะคะ และอีก สามถึงห้า วันแล้วก็ต้อง มาดูอีกทีมาตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งตรงด้านนี้นะคะต้องเป็นหน้าที่ของทุกคนเลยนะคะว่าต้องใช้มาตรการนะต้องสร้างสุขภาพให้ตัวเองมีสุขภาพดีป้องกันโรคนะคะ และที่สำคัญเนี่ยนะคะถ้าสงสัยเนี่ยคือต้องกักตัวเองให้ได้นะคะแล้วก็อยู่กับมันให้ได้ค่ะ ก็ก็ขออ่าเป็นกำลังใจแล้วก็ เนื่องใกล้ถึงวันอสมด้วยนะคะก็ขอชื่นชมอสมนะคะชื่นชมพี่เลี้ยงนะที่เราได้เฟ้นหาแล้วก็ได้อสมดีเด่นระดับชาติของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างทั่วถึงนะคะและกระจายไปทุก ทุกเขตทุกภาคด้วยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับคิดว่าคงหมดประเด็นนะครับเดี๋ยวถ้ามีประเด็นอะไรนี้อาจจะฝากไว้หลังไมค์ได้นะครับ
ขอ ขอขออนุญาตท่านประธานอีกนิดได้ไหมครับ
เชิญค่ะ
ครับ ตรังพมลพี่หนอมครับผมครับ เอ่อ เมื่อกี้เนี่ยผม เสียงมันหลุดไปนะครับไม่ทราบว่ามันเป็นประเด็นซ้ำไหม คือจากการประชุมครั้งที่แล้วเนี่ยเอ่อกลุ่มเป้าหมาย ร่วมงานอสมดีเด่นทางภาคใต้เนี่ยพักที่โรงแรมไมด้าแจ้งวัฒนะ ก็อยากทราบว่าในส่วนของประธานอสมภาคใต้สิบสี่ สิบสี่จังหวัดเนี่ยพักที่โรงแรมไมด้าด้วยไหมครับ
ขอคำตอบหน่อยค่ะ
เพื่อเพื่อจะได้สื่อสาร ให้ประธานสิบสี่จังหวัดทราบครับผมครับ
ครับในส่วนของประธาน ตอนนี้คือประธานชมรมอสมระดับจังหวัดนะครับจะพักที่ ที เค Palace นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าทางทางชมรมอสมในขอพิเศษมาคืออยากจะมีการ จะมีการประชุมพบปะพูดคุยกันนะครับแล้วก็อาจจะมีการประชุมต่อเนื่องนะครับเราจึงจัดให้รวมรวม ร่วมพักที่เดียวกันนะครับที่ ที เค Palace แจ้งวัฒนะนะครับ
ครับขอบคุณมากครับผมครับ
เรียบร้อยนะคะ เข้าใจนะคะ ท่านประธาน โอเคนะคะ ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ประชุมครั้งต่อไปวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ มี ยี่สิบสี่ มีนานะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใครที่ เข้ามาร่วมงานวันอสมดูแลตัวเองดีๆ ระหว่างเดินทางนะคะ ไม่ต้องไปเอาเชื้อมาเนาะ <laughs> ระหว่าง ระหว่างเดินทางให้ระวังสุดๆเลยนะคะดิฉันเนี่ยเป็นคนติดเนี่ยเหมือนคนโรคจิตจริงๆนะ เป็นเหมือนคนโรคจิต ถามท่านอาจารย์สมภพเพื่อดิฉันลงพื้นที่กับท่านน่ะ ในชุมชนดิฉันน่ะแออัดแค่ไหน แต่ดิฉันเนี่ยอย่างสุดๆเลย เพราะว่าติดมาก็ไม่รู้จะรอดป่ะ มีโรคประจำตัวอยู่อะค่ะ อะไรนะคะ ก็ ก็นะคะ ก็ระวังอย่างสุดๆเลยนะคะ ระหว่างเดินทางนะคะ นั่งเครื่องบินก็ดี อะไรก็ดี การใช้ห้องน้ำนะคะ ทุกอย่าง อสมเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าจะต้อง เอ่อ ทำอะไรบ้าง อย่าประมาท ดิฉันคิดว่าทุกคนรู้ อสมเนี่ยรู้หมดเลย รู้ทุกเรื่องเลย แต่เราประมาท ถ้าเราไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะคะ ดิฉันกำลังรอว่าจนครบวาระเนี่ยดิฉันจะติดโควิดไหม ถ้าดิฉันไม่ติดเนี่ยดิฉันจะให้รางวัลกับตัวเอง นะคะก็ถ้าถ้าเราไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะคะรับรองอ่ะท่านรอดหมดทุกคนนะคะก็ก็ฝากด้วยนะคะผู้ที่เดินทางมาร่วม งานวันอสมแห่งชาตินะคะก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะส่วนใครที่ไม่ได้มานะคะ ต้องบอกว่าทุกคนอสมหนึ่งล้านสี่หมื่นห้าหมื่นคนเนี่ยมีความสำคัญกับกระทรวงสาธารณสุขทุกคน นะคะท่านมีผลงานท่านมีโอ้ถ้ากระทรวงสาธารณสุขเราไม่มีอสมทุกวันนี้เออดิฉันยังไม่รู้เลยว่าเราจะเป็นอย่างไรนะคะงานหนักก็จะเป็นหนักที่เราพอสตอยู่คนเดียวจริงๆแล้วหนักมากนะคะหนักมากเลยนะคะโดยเฉพาะในเขตที่มันเออต้องบอกว่าที่มันติดเยอะๆอ่ะดิฉันเห็นใจพี่ๆน้องๆรพสตมากเลยนะคะงานหนักมากเพราะฉะนั้นกำลังสำคัญที่สุดก็คือหมอหนึ่ง นะคะก็คืออสมนะคะและดิฉันมั่นใจว่า สิ่งที่ผ่านมาเนี่ย สถานการณ์โควิดสองปีเนี่ย ทำให้อสมของเราเนี่ยมีการพัฒนา เรียนรู้ แตกต่างไปอย่างเดิมอย่างสิ้นเชิง เรียนรู้ได้รวดเร็ว นะคะ และรู้จริงรู้จริงเพราะอะไรดิฉันต้องไปสมัครเป็นอสมแล้วหมดจากตำแหน่งนี้นะคะรู้เพราะลงพื้นที่เห็นจริงเข้าใจจริงเห็นประสบการณ์เข้าถึงเข้าใจเราอาจจะไม่ใช่หมอที่สามารถจะบอก เออพูดให้คนเชื่อถือทั้งประเทศได้ แต่เราพูดให้ชาวบ้าน เข้าใจรู้เรื่องได้ นะคะคือพื้นฐานรากฐานที่สำคัญที่สุด เพราะบางทีดิฉันก็ไม่ได้ว่านะคะคุณหมอออกมาพูดคือคุณหมอเก่งทางวิชาการเก่งหมดแต่ชาวบ้านบอกกันดิฉันว่าไม่เข้าใจไม่รู้เรื่อง ไม่ได้ว่าคุณหมอนะคะคือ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 ภาษาหมอนะคะภาษาหมอนะคะ <laughs> ภาษาหมอนะคะเพราะฉะนั้นก็คืออสมเนี่ยแหละ ชาวบ้านอย่างพวกเราเนี่ยค่ะก็กราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เออก็ถือต้องบอกว่าเออวันอาสาสมัครแห่งชาตินะถือว่าเป็นวันสำคัญของสำหรับพี่น้องอสมทุกคน บางจังหวัดก็เออแต่บางจังหวัดที่สถานการณ์โควิดก็คงจะไม่กล้าจัดกิจกรรมอะไรที่มันที่คนเยอะๆมากมายก่ายกองกันนะคะก็ก็ถือว่ากิจกรรมทุกคนก็เอาความภูมิใจแล้วกันนะคะของวัน ที่สิบแปดเนี่ยตัวแทนมาแต่ละจังหวัดเนี่ยมาก็คือเป็นตัวแทนของอสมทุกคนแล้วเนาะนะคะก็ เอ่อเป็นกำลังใจให้กับอสมทุกท่านแล้วก็ก่อนที่จะอะไรก็ตามดิฉันก็พยายามจะผลักดันทุกทุกเรื่องให้เรียบร้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าเสี่ยงภัยต่อนะคะเอ่อต่ออีกจนถึงเดือนกันยานะเอ่อเมษากันยาโอ้นะคะจนถึงเดือนกันยานะคะซึ่งท่านอธิบดีก็เสนอไปแล้วอะไรไปแล้วนะคะแล้วก็เอ่อวันนี้ก็อย่างที่บอกว่าข่าวดีก็คือว่า จะมีการให้ทุนการศึกษาสำหรับเอ่ออสมนะคะแต่หลักเกณฑ์ยังไงก็ไปว่ากันอีกทีนะดิฉันก็ไม่สามารถจะบอกได้หรอกนะคะต้องไปดูว่าเขาตั้งเอ่อโควต้าไว้แค่ไหนหลักเกณฑ์เป็นยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวต้องเอาความชัดเจนอีกทีหนึ่งอ่ะก็คงจะมาแจ้งให้แต่ละจังหวัดทราบนะคะก็ตรงนี้ก็ไปว่ากันนะคะอะไรที่เป็นสวัสดิการนะคะให้ความมั่นคงกับพี่น้องอสมได้นะคะดิฉันก็พยายามที่จะช่วยกันผลักดันเสนอแนะนะคะบอกท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านอนุทินชาญวีรกุลและท่านรัฐมนตรีช่วยท่านดรสาธิตปิตุเตชะนะคะทั้งสองท่านนะคะแล้วก็ท่านผู้บริหารกระทรวงทุกท่านนะคะก็จะดูแลสวัสดิการให้กับพี่น้องอสมนะคะดูแลสิ่งดีๆให้ต่อไปนะคะแต่สิ่งที่เราฝากไว้ก็คือว่า ท่านก็ต้องทำงานให้กับเราด้วยนะคะตั้งใจทำงานนะคะทำให้เต็มที่ทำให้สุดความสามารถเท่าที่ เราเออเราทำได้แค่ไหนอายุเราเท่านี้เราจะอยู่หน่วยไหนอายุเราขนาดนี้เราจะทำหน่วยหน้าหน่วยหลังทับหน้าทับหลังอะไรก็ว่ากันไปแบ่งหน้าที่กันในหมู่ตัวเองอะรับผิดชอบกันในหมู่ตัวเองอะนะคะก็แบ่งกันไปนะคะไม่ใช่ว่าอูอืมไม่เห็นความสำคัญของอสมที่เป็นมาแล้วเนี่ยจากไม่เคยได้ค่าป่วยการค่าตอบแทนเลยเมื่อกี่สิบปีที่แล้วเนี่ยไม่มีใครอยากจะเป็นวันนี้ทำไมไม่เห็นความยังให้ความสำคัญอยู่นะคะต้องถือว่าบุคคลเหล่านี้เป็นต้องยกให้เป็น เป็นบุคคลสำคัญเลยนะคะยังไม่ได้แค่ทอดทิ้งนะคะก็ยังดูแลกันอยู่ก็ว่าไปตามระบบกันไปนะคะก็กราบขอบคุณทุกๆท่านนะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสมทั้งประเทศเลยนะคะพี่เลี้ยงด้วยนะคะขอบคุณพี่เลี้ยงสชนะคะทุกทุกจังหวัดเหนื่อยกันทุกจังหวัดเลยนะคะดูแลอสมอย่างดีนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับหมอสองด้วยเราพสตด้วยเราเราสองส่วนเนี่ยเราขาดจากกันไม่ได้เลยนะถ้าเราขาดจากกันเนี่ยชีวิตนี้เราทำงานเป็นระบบไม่ได้เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกภาคส่วนกราบสวัสดีค่ะขอปิดการประชุมวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ